ร่วมทำบุญด้วยอีกห้าสิบบาทสาธุร้านค้าแม่ปอนครับร้านค้าตรงนี่แหละครับใกล้ๆสี่แยกนี่นะครับเออ
โรงทานค่ะ
บ้านหนองแวงครับ
ได้มาทำบุญสี่แยกนะคะ
มีชุดไทยธรรม ทั้งหมดหกชุดนี่ครับเอ่อทั้งหมดเป็นสิบสองชุดนั่นแหละครับ
สี่แยก โคกบ้านเป้าค่ะ หนองแวงโคกคอนบ้านเป้านะคะ
คุณสมชายหมื่นอาจกับจากบ้านท่าสำราญครับร่วมทำบุญด้วยหนึ่งร้อยบาท ผู้ช่วยแสงสุขสำราญครับเอ่อน่าจะเป็นบ้านท่าสำราญหรือบ้านท่าเจริญนี่แหละครับหนึ่งร้อยบาทสาธุครับสำหรับท่าสำราญก็มีสามหมู่บ้านครับจะมีบ้าน ครับก็ท่านเจ้าของพื้นที่ท่านว่า โรงทานกาแฟเปิดแล้วยังไม่รู้จักชื่อเจ้าของครับ ชื่อโรงทานก็ยังไม่รู้ รู้ไม่รู้ก็ได้แต่ขอสักหกแก้วท่านว่างั้นครับ ขอบคุณครับ ชื่อโรงทานนะครับชื่อโรงทานก็จำได้อย่างกลุ่มมัสสาโอชา กลุ่มมัสสาโอชา บ้านหนองแวงครับบ้านหนองแวงครับ โรงทานข้าวจีครับแต่ตอนนี้ท่าน